ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง Aranya Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aranya Channel ในรายการเปิดโลกออนไลน์ค่ะเปิดโลกออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นไม้มงคลนะคะที่มีชื่อว่าต้นว่านรวยไม่เลิกความเป็นมงคลวิธีการปลูกของมันจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะต้นว่านรวยไม่เลิกชนิดนี้นั้นนะคะเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุได้หลายปีจะเป็นพืชในวงเดียวกันกับลิลลี่ซึ่งมีอยู่ด้วยกันนะคะหลายชนิดโดยแบ่งออกตามลักษณะของใบและดอกถิ่นกำเนิดของว่านรวยไม่เลิกนะคะจะอยู่ในแถบแอฟริกาใต้บ้านเรานิยมปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งสวนหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะอย่างเช่นระเบียงริมรั้วหรือตามทางเดินนั่นเองค่ะในส่วนของลำต้นนะคะจะมีลักษณะเป็นหัวอยู่ใต้ดินคล้ายกับหัวหอมแต่มีขนาดเล็กกว่าทุกส่วนของลำต้นนะคะจะอวบน้ำมีขนาดความสูงของลำต้นประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรสามารถแตกหน่อเป็นลำต้นใหม่ได้ค่ะในส่วนของใบนะคะของว่านชนิดนี้จะมีลักษณะเรียว ยาว หนานุ่ม และมีจุดตามใบ ใบนะคะจะออกเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับกันรอบลำต้น ใบมีลักษณะคล้ายรูปหอก ปลายใบแหลม โคนใบสอบแคบลง ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนานุ่ม อวบน้ำ มีสีเขียวหม่น มีจุดสีเขียวเข้ม กระจายอยู่ทั่วด้านบนใบมีขนาดความกว้างของใบประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะในส่วนของดอกนะคะจะออกเป็นช่อกระจะที่บริเวณปลายยอด มีก้านช่อดอกสีเขียวออกมาจากลำต้นแบบตั้งขึ้นหรือโค้งลงมีความยาวนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ในแต่ละช่อนะคะจะประกอบไปด้วยดอกสีขาวขนาดเล็กจำนวนมาก สามารถให้ดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ในส่วนของการขยายพันธุ์นะคะ ต้นว่านรวยไม่เลิก จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว หรือปักชำด้วยใบ หากเลือกวิธีแยกหัวนะคะ ต้องใช้หัวที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ สอง นิ้ว จึงจะเจริญเติบโตได้ดี และในส่วนของวิธีการปักชำด้วยใบนะคะ จะทำได้โดยตัดใบออกเป็นส่วนๆ แล้วนำไปวางบนดินที่เตรียมไว้ปลูก ใช้เวลาไม่นานนักค่ะ ก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมา ว่านรวยไม่เลิกนะคะ เป็นพืชที่ปลูกเลี้ยงได้ง่าย เติบโตได้รวดเร็ว ชอบดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์ และระบายน้ำได้ดี ชอบความชุ่มชื้น ต้องการน้ำในปริมาณปานกลาง เพียงวันละครั้ง ชอบแสงแดดแบบรำไร และอากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่เช่นนั้นนะคะ ต้นก็อาจจะเน่าตายได้นั่นเองค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนะคะ มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้มงคล หากปลูกไว้นะคะก็จะเกิดความเป็นสิริมงคล บ้านไหนปลูกต้นว่านรวยไม่เลิก จะทำให้รวยตลอดไปเหมือนชื่อต้น และถ้าออกดอกเมื่อไหร่นะคะ เชื่อกันว่าเจ้าของจะมีโชคลาภมั่งมีมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นว่านรวยไม่เลิก คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามรับชมช่อง Aranya Channel กดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ